ไม่ได้ ไม่ได้เปิดไมค์เฉยๆนะ
เฮ้ย พี่ว่า
ไปได้
ต้องมันไม่ถูกต้อง ฮัลโหลพี่แพน300
สวัสดีเช้าที่สดใสนะคะทุกคน
ฮัลโหลแล้ว มันยิงฮัลโหลสักทีพี่แพน บางแพนนะ
เกิดเกิด เกิดเกิดใส่ใครใส่คิ้วให้หนูนี่ฮะใส่คิ้วทำไมอ่ะน่ารักเยอะ มันสุขสันต์นะ
โอ้โห
โอ้โหยาย
ครับ
อยากเคลียร์ตู้เย็นน่ะ
เคลียร์ตู้เย็น
มันมีอะไรที่สามารถเอาออกมาทำกับข้าวได้บ้างวะเนี่ยมันมีมะละกอมีกุ้งแห้งมีหอยมีแตงมีแครอทน้ำตาลปี๊บแคบหมู
ไม่ โอ้โห
ถั่วฝักยาว
ครบเลยได้เลย
เขาทำอะไรวะ
ตำนี่รออะไรลุงก๊อต
เออว่ะส้มตำ
ส้มตำคุณตื่นมาเราจะกินส้มตำเลยเหรอ
ส้มตำไม่ต้องเผ็ดมากได้ไหม <laughs> หิวแต่มันก็หิวเลยเมื่อเช้าชงกาแฟกินแบบโอ้ยมันคนนอนดึกมาก
ได้ได้เอาแบบ อันนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ยเพิ่งกลับมานอนเพิ่งโทรมาแต่ไม่เป็นไรมีของกินไม่นอนก็ได้
เหรอ โอเค หุย พี่มีปลาดุกย่างด้วยว่ะ
เดี๋ยว เฮ้ยดีไม่เผ็ดแล้ว
ปลาดุก โอเคได้พี่
โอเค
เจอกันชั้น3พี่
ชั้นสามไหน
อ๋อตึกข้างหน้าไง
เออดีดีมันจะได้ไม่มีคนแย่งโอ้ตาตื่นเลยโอเคปุ๊ออกไปปั๊บปุ๊ขึ้นชั้นสามเลย
<laughs> เออเจอกัน โอเคพี่
โอเคได้ได้ครับได้สวัสดีครับครับ
เจอกันฮะ เฮ้มีคนช่วยทำกับข้าวแล้ว โว้วข้างบนมีอะไรบ้างเนี่ย
มีเขาไง
โอ้ย
เอาเจอกันชั้นสาม
พี่มาตอนไหน
ไม่ล้างหน้าไม่แปรงฟันเลยวิ่งมาเลยอ่ะช่วยช่วยช่วย
เพิ่งเตรียมของมา
อุ้ย
เดี๋ยวเราแกะอันนี้เราแกะข้างนอกออกแล้วเราค่อยต้ม
ได้ได้
เราใส่ถาดมีที่ชู่เปียกด้วยนะ อุ้ย พี่ปูเตรียมตัวดีมาก จริงๆทำได้ยังไง
เรื่องกินให้บอกพี่
โอ้โหนี่ขนาดก็แบบเราบอกพี่ปูใช่ไหมก็เตรียมของในตู้เย็นพี่ปูไปเตรียมมาตอนไหนก็ไม่รู้โอเคมาวันนี้เรานั่งชิลกันสองคน
แต่มันมีเสียง
ไม่เป็นไรนี่แหละบรรยากาศเรา
ใช่ไหม
แสงมันเข้าทางนี้ใช่ไหม
ไม่รู้
ได้อยู่
คุณดูแสงไปเดี๋ยวกูจะชิมกากหมูหรอ
โอเคอ่ะพี่ปูชิมฟังหน่อย
โอ้ย
โอ้เสียงฟัน
ใจหักแล้ว ขนาดอยู่ในตู้เย็นนะเนี่ย
โอเคมาพี่ปูเดี๋ยวให้ดูก่อนนะพี่ปูแกะถุงให้ก่อนหน่อยสิ
ได้เลย
โอ้มีเตรียมกาแฟมาด้วย
คือจริงๆคือน้ำที่หัวมันไม่ไหลมันเลยไม่ได้
อ๋อ ก็ตอนแรกที่พี่ปูบอกว่าจะทำส้มตำใช่ไหมก๊อตก็เลยนี่ <laughs> ยกมาทั้งแผง
เหมามาเลย
ใช่มันมีปลาดุกอยู่ในตู้เย็นอ๋อนี่ไงก็ยัดมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวอุ่น
อุ่นยังไง
เอาเตาแก๊สมาอุ่นเตาแก๊สเลยครับหางใส่เตาแก๊สเลย
ใช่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 เดี๋ยวเราลวกอันนี้ด้วยนะผักลวก
โอ้อันนี้เป็นพวกมีพริกมะนาวอะไร
ก็มีครบอ่ะวันนี้คือจะเคลียร์ตู้เย็นไงไม่รู้ว่าอะไรเป็นของใครบ้างก็เคลียร์ทิ้งหมด
ของใครกระซังอยู่ในตู้เย็นของน้องก๊อตเป็นของปุ๊หมด
มันมีกับข้าวที่ขึ้นลาวด้วยไหม
ไม่เป็นไร
อะไรบ้าง ไข่เค็มทั้งแผง
ไม่เป็นไรลูกหวย
อันนี้เส้นเล็กที่เราเหลือที่เราจะทำก๋วยเตี๋ยวกัน
นี่เราก็ตำผสมกันเลยได้ปะ
ก็ทำเป็นตำถาดไงเอาต้มส้มตำตรงกลางถาดใช่ไหมแล้วที่เหลือก็เป็นพ็อปจึ๊ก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 
แต่วันนี้ไม่มีปลาร้า
ไม่มีตำไทยเฉยๆที่เป็นน้ำสีส้มๆอ่ะ
ตำไทยเลยแต่ตำไทยแบบพริกรวมเลย
ได้แล้วก็นี่มีหอยด้วยนี่
หอยเซอรี่เราก็ต้องลวกนิดนึง
น้ำตาลปี๊บ ครบ
อันนี้มันไม่ใช่หมูยอ
มันคือ
หมูยอ
<laughs> วันนี้ว่าขายแล้ว มาทุกคนตอนนี้เราจะมาชิลกับพี่ปุ๊บบนชั้น3แค่2คน เฮ้ยหาใครอยู่ตรงกลางไหม
เราอยู่
ทำส้มตำกินกันแบบชิลๆเนาะแล้วก็นั่งดูบรรยากาศข้างหน้าแต่ก่อนอื่นเลยพี่ปุ๊เราขยับเสื่อถอยหลังไปนิดนึงนะ
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้มีที่ตั้งกล้อง
อ๋อ
เดี๋ยวกล้องมันหล่นลงไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะตั้งไฟไว้ตรงนี้ด้วยเนาะโอเคเพราะวันเนี้ยคือมากฝนจะตกดูดิทุกคนดูสภาพผมคือก็ไม่ได้สระ
ไม่ได้อาบน้ำกันเลยจ้ะ
แปรงก็ไม่ได้ฟันนะฮะไอ้ฟัน
ฟันก็ไม่ได้แปรง เหมือนกัน ขยับ
โอเคมา
เดี๋ยวน้องกัดนะวัตถุดิบในการตำก่อน
ให้ก็จัดของตรงนี้ใช่ไหมของตำพี่ปูจะทำอะไรคะ
ลวก
ลวก
ก็ลวกใส่นี่ได้ไหมอ่ะ
ลวกไว้ในนั้นก่อนแล้วค่อยแต่งในถาดกลมทีเดียวเนาะ
ถาดกลมอยู่ไหน
นี่ไงอันนี้เราทำตามถาดขนาดนี้นะฮะเราจะเอาส้มตำใส่ตรงกลางแล้วก็จะมีผักเป็นเครื่องเคียงรอบ
ดีเลย
ๆชิลวันนี้
แล้วงั้นอันดับแรกเดี๋ยวพี่ขอลวกผัก
ได้เลยคือวันนี้ไม่มีใครอยู่มีใครไปไหนกัน
เราจะบอกว่า signature ของการ กินอาหาร
อีสาน นี่อย่างนี้นะคะ อันนี้คือล้างมาแล้ว แต่ก็อาจจะมีเศษดิน
ไม่เป็นไร
ล้างแล้วหรือเปล่าวะล้างจริงไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรคุณมัน feel เหมือนเวลาเราไปกินข้าวทุ่งนาเหมือนเวลาเราไปทำนาเหมือนเวลาผู้ไปบ้านนอกเนี่ย
อ่า อ่า
เขาก็จะเก็บมาแล้วก็เช็ดเช็ด
เออท้องเสียโอเคเข้าห้องน้ำจบ
เออมันก็ไม่แค่การท้องเสียไหมกระเพาะเรารับได้ทุกอย่างแหละ
ใช่ แต่จริงๆถ้าเกิดสมมติว่าเวลาเราไปต่างประเทศเนาะน้ำอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ให้กิน สมมติว่าเราอยู่ไทยเราอาจจะกินน้ำคลองได้ แต่ถ้าเกิดเราไปที่นู่นไปแอฟริกาอะไรอย่างเงี้ยกินแม่น้ำ
อ่า ใช่ใช่ใช่
ในแม่น้ำเนี่ย
ถึงแม้เป็นน้ำสะอาดบางทีลำไส้เราก็ไม่รับเพราะน้ำแต่ละสถานที่กรรมวิธีในการผลิตไม่เหมือนกันเหมือนกับคนไทยอะจะไม่รับนมแต่คนต่างชาตินี่กินได้ชิวเลย
ไม่เหมือนกัน ใช่ เอ้ยนี่ก็กินได้ชิวนะแสดงว่านี่เป็นคนต่างชาติถูกปะ
เราควรไปอยู่ต่างประเทศนะคะ
ก็เคยอยู่
ควรไปอยู่ประเทศไหน
อ๋อไปอยู่เวียดนามมาค่ะ
โอ้ไปอยู่นานไหมเป็นปีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย3 วัน <laughs> ไปเที่ยว
โอ้
<laughs> โอ้ยพี่ปูอ่ะไม่เข้าใจหนู
ย เออเข้าใจก็ได้ค่ะจะพยายามเข้าใจนะคะไปอยู่3 วัน
3 วัน
ตายแล้วฉันไปอยู่เกาหลีมาปี2 ปีนี่ฉันจะไม่แบบ
ไม่จริงเหรอ
สัญชาติเกาหลีเลยเหรอ
ไปทำอะไรมา
ไปเป็นไปแรงงานต่างด้าว <laughs> โอ้ยตอนนั้น
<laughs>
fierce เลยค่ะอุ้ย
เฟียสคืออะไรวะ
คือแบบตัวแม่เลยเอ
อ๋อเหรอ
อใช้เงินฉ่ำเลยที่บ้านด่าเละ
อุ้ย รวย
เป็นหนี้อะเป็นหนี้อะกินไม่บรรยะบรรยังคุณไปกินที่นู่นนะคนอีสานมันก็กินแต่อาหารอีสานคุณเข้าใจไหมแล้วพอไปนู่นมันก็มีคนไทยที่เขาไปขายอาหารอีสานอยู่คุณคิดดูว่าสมัยประมาณ20
<laughs> อ่า
ปีที่แล้วอ่ะปลาร้าถุงละ800อ่ะ
อ่า ปลาร้า
ถุงละ800แล้วถุงเล็กๆเหมือนกับถุงครึ่งโลอ่ะเมื่อ20 ปีที่แล้ว800คุณเราคิดว่ามันจะโหดขนาดไหนแต่ถามว่าคนอีสานกินไหม
กิน
มะละกอลูกละ100 200กินไหม
ก็ต้องกิน
เออแล้วมันมีหมดนะผักขาเอยอีตูกระพงกะเพรา
วัส วันที่ผักขาว
ชะอมแหม่ชะอม
อ๋อ
เออ
วันนี้นะฮะเราก็มานั่งทำกินส้มตำกินชิวๆเพื่อล้างตู้เย็นเนาะบนชั้น3 ที่เขาก็กำลังจะแบบรีโนเวทนิดนึงใช่
ใช่แล้ว ใช่ ใช่ renovate ให้ปุ๊ไม่อยู่
ฮะจริงเหรอ
เอามากักขัง <laughs> ละหลานงานไม่ทำคือที่ทำงานกับที่นอนอยู่นี่เลยไม่ต้องไปไหนเลย
เออ
ก็มีขนมมากินเล่นด้วย
โอ้ยเชื่อพี่ปูไปถ่ายงานที่ไหนพี่ปูก็จะสะพายกระเป๋าใบหนึ่งตลอดแล้วข้างในกระเป๋าพี่ปูก็จะมีขนม
ใช่ ใช่แล้ว
ซึ่งขโมยมาจากของพ็อป
คุณรู้ได้ไงอันนี้พวกก็เอามา
ไม่คือก็ขโมยเหมือนกันคือบางทีอ่ะกล่องพ็อปมันจะมีขนมอยู่หนึ่งกล่องเนาะเวลาที่แบบเขาไปถ่ายงานข้างนอกกัน
อ่า อ่าฮะ
แล้วทีเนี้ยก็จะชอบไปแอบไปเปิดดูว่าเฮ้ยมีขนมอะไรน่ากินแล้วก็จะ
อ่า
list ไว้ในใจเช่นขนมไฮโยเจลลี่เราก็แต่ว่าเราไม่หยิบไปนะคิดสมองว่าเฮ้ยเดี๋ยวตอนเย็นนี้แหละเราจะมาเอาปั๊บพอมาเปิดดูอีกทีคือขนมไฮโยเจลลี่มันหายไปแล้ว แล้วมาดูอีกทีเอ้าเวลาแบบไปถ่ายงานกับพี่ปุ๊เอ้าพี่ปุ๊ทำไมมีขนมไฮโยเจลลี่มาในกระเป๋า
อันนี้ก็เป็น
น่าจะอันเดียวกัน
อันนี้ก็เป็นเดินไปไม่ได้ไปหาคุณนะเดินเลยไปเตรียมครกเตรียมแล้วก็เตลิดไปในโกดังไปเปิดลังเขาก็เห็นไฮโย
อ่า
ตอนนี้ไฮโยอยู่ในกระเป๋า2
<laughs>
อัน
โอ้หมูยอ
ขอแบบชิ้นพอคำนะ
ชิ้นพ่อคำของพี่ปูนะคะคือชิ้นนี้
อันนั้นแบ่งไว้จะกินเล่น
<laughs> อ๋อ
ของคุณมีแค่นี้นี่เราให้แค่นี้แหละ
เอออันนี้น่าจะแป้งเยอะเพราะว่าซื้อมา22 บาทเอง
<laughs> ไม่เป็นไรถือว่ามันเป็นเพื่อนกับขนมจีน <laughs> ขนมจีนก็แป้งเหมือนกัน
อ๋อโอเค
อ้าวน้องก๊อตทำไมไม่ค่อยทำเมนูส้มตำ
ขี้เกียจสับมะละกอ
เอาบอกดิเดี๋ยวปูสับให้ปูนี่เซียนสับมะละกอเลยใช่ใช่นี่
เออเหรอ พี่ปูสับมะละกอไงอย่างนี้เลยใช่ไหม
ก็ ใช่ใช่
ใช่เพราะว่ามันมีการสับมะละกอสองแบบคือแบบอย่างนี้
อ่า
เส้นมันจะกรอบนานแต่ถ้าใช้แบบเนี้ยที่มันเป็นหยักๆอย่างเงี้ยเส้นมันจะเล็กพอมันผ่านไประยะเวลาสักแป๊บหนึ่งคือเส้นมันจะนิ่มมันเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวพี่ก็เลยแบบไม่ค่อยชอบกินส้มตำเท่าไหร่
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่
5 minutes later.
โอเคมาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนี่คือการทำตำไทยครั้งแรกนะฮะนี่คือน้ำตำไทยของ KOT GREEN เมื่อกี้พี่บอกว่าเพิ่มมาน้ำปลาใช่ไหมกับ
น้ำปลากับมะนาว
เพิ่มน้ำปลาพอดีแล้ว
มะนาวเหรอ
มะนาวเปรี้ยวแล้ว
เอาเหรอได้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 ไข่เค็มเราต้องเอาลงไปลวกอีกไหมไม่ต้อง
ไม่ต้องไข่เค็มกินนั่นได้เลยพี่ปูก็ขอไข่เค็มหน่อยครับวันนี้ขอชิลวันหนึ่ง
ไม่ได้อู้นะเพื่อนอูครับ
<laughs> เฮ้ยลืมอย่างนึง
อะไรครับ
ก็มากับพี่ปูก็จะขาดสิ่งนั้นไปได้อย่างไร
อะไรหรือแอลกอฮอล์
เดี๋ยวไม่ใช่
<laughs>
<laughs> พี่ปูลืมไปได้ไงเวลาพี่ปูทำอาหารพี่ปูต้องใส่อย่างหนึ่งที่ไม่ใช่น้ำปลา
ผงชูรสเหรอ
ใช่แล้ว
อยู่ไหนก่อน
อยู่นี่เตรียมไว้แล้ว
ใส่ลงไปหมดเลยผงชูรสกินได้ทุกคน
เอ้าลืมว่ะ
อะไรคุณ
ปกติไข่เค็มเขาให้เอานั้นเลยนี่หว่า
มีดผ่า
เออแต่นี้นั่งปอก อันนี้ก็จะเป็น พี่ปูดูในกล้องสินี่คือเชดดาร์ชีส
เออเฮ้ยเหมือนนะ
<laughs> เป็น
ซึ่งมันเป็นวัตถุดิบอันเดียวกับไอ้ตอนนี้นะ
<laughs> หน่อไม้
ตอนเดียวกันเลยคุณเอาไปแทกใส่กันดิเออไม่ทันละไม่ได้ในปากละ
เอากินแล้ว <laughs>
น่าสงสารชีวิตมันเหลือเกินไม่รู้
หั่นไงพี่หั่นเส้นเหรอ
ไม่หั่นขวางเลยขวางหมูยอเลยใช่เรากินเองเลย
นี่เหรอ เออเลิศเลิศเลิศอุ้ย
เพราะเรากินกันเองไงแบบบ้านๆเลยเอ้า
ได้ ก็พี่โฟกัสว่าเราสู้เสียงกับนั่นไหมที่เขาตัดต้นไม้ข้างล่างตรงนั้นอยู่นะ
ไม่ไอ้พุ่มเขียวๆนั่นเลยน่ะ
ก็มีเครื่องตัดหญ้าเหมือนกัน
พี่ไม่ว่างนะอย่าชวนไปตัดหญ้านะ
ไม่ใช่ก็มีเครื่องตัดหญ้าส่วนตัว มานะ
โอ้
<laughs> โอเคมาทุกคนเดี๋ยวเราเตรียมของตอนนี้เสร็จเนาะถ้าเรามานั่งกินกันเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว นี่ฝานเสร็จแล้วคุณจะเอาเยอะกว่านี้เนี่ย
อ้าว เฮ้ยพี่ปูสอยเร็วมากสอยคืออะไรวะ
ซอยซอย
เขาเรียกซอยเห็นเขาซอยเร็วมากอ่ะ
ซอย ซอย ก็สามารถเอา
อุ้ยวันนี้ชิลเนาะ
ใช่
แบบไม่ต้องเตรียมอะไรมากเพราะว่าของก็ไม่ต้องซื้อเพราะว่ามันมีอยู่ในตู้เย็นอยู่แล้วซึ่งอย่างพวกมะนาวอย่างเงี้ย ไม่ใช่แค่ช่อง KOT GREEN ที่ถ่ายทำอาหารนะบางช่องเขาก็ถ่ายอย่างเช่นพี่ปูก็ถ่ายหนูม่วงบางครั้งก็ยังถ่ายเลยแบบทำนู่นนี่นั่นโอเคเราเตรียมแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่เนี่ย
โอเคไปทุกคน
มะละกอพอยังคุณ
สวัสดีจ้านี่คือตำ KOT green ที่ตั้งชื่อนี้เพราะว่ากูจะใส่อะไรก็ได้ถูกไหม
ตั้งชอบเลยน้องก๊อตทำอะไรอร่อยหมดเลย
มาเรามากินส้มตำ KOT green กันนะจ๊ะอันนี้เป็นตำไทยใช่ไหมพี่ปุ๊
ใช่ใช่ใช่ตำไทย
อันนี้คือการตำส้มตำครั้งที่สองก่อนพี่ปุ๊ชิม
จริงเหรอ วิถ้าจะให้ test รสชาติเราต้อง test รสชาติเฉพาะ
ก็ว่าอร่อยนะแต่ว่ามันเผ็ด แต่ว่ามันเผ็ดอ่ะ คือแบบเผ็ดไหมอ่ะเผ็ด
มันก็เผ็ดอยู่อ่ะ เฮ้ย
หรือก็อาจจะลิ้นเทพ เพราะว่าทำไปชิมไป
เขาถือว่าคุณคนที่แบบโคตรมีพรสวรรค์ในด้านการทำกับข้าว
ลิ้น
อาหารที่ไม่กินคุณก็สามารถทำออกมาอร่อยอ่ะ
แต่ก็ใช้ลิ้นเก่งนะ ชิมอาหารค่ะ พี่โป๊คิดเลิกอีกแล้วค่ะทุกคน
พี่เคยคิดดีได้ด้วยเหรอ
นี่ไข่อันนี้ไข่เป็ดไข่เป็ดต้มยางมะต่อย
มะตูม
ยางมะต่อย ข้างล่างก็จะเป็นแบบว่าน้ำส้มตำที่ว่ามันขลุกขลิกอยู่ข้างล่างเนาะนี่แล้วก็จก
ใช่ใช่ใช่
ซวกข้างล่างขึ้นมาแล้วกินกับโอ้อันนี้เราไม่ต้องใช้จานเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ใช่เพราะว่าเรากินกันสองคน
เออว่ะ
แล้วลงไปเอาจานเดี๋ยวเขาก็เห็นเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวโดนแย่ง
เฮ้ย
<laughs> มันม้วนไม่ได้สักที
ลองเลยลองเลยมันถือไม่ถือ
โอ้ ก็ไม่กินผักนะแต่ผักต้มกิน
หรออ๋อคุณไม่กินผักสด
ผักต้มกินได้อย่างอันนี้จริงๆก็ไม่กิน
ทำไมอ่ะกูไม่ชอบกินเฉยๆเงี้ย
ไม่ชอบกินผักสด แต่ต้มกินได้
ปูกับน้องอู๋นะเหมือนกันเลย
ชอบกินผัก
อืม
แต่นี้กินได้นะแตงกวากินได้เนื้อมันนิ่ม
อ๋อ
กินเหมือนคนแก่เนาะกินแบบของนิ่มๆอ่ะ
เราไม่พูดคำนี้ได้ไหม
ต้องหาสีสันเว้ยปุ๊ไปโดดร่มกัน
ดูอายุพี่ด้วย
<laughs>
ปล่อยให้พี่มีชีวิตอยู่ต่อถึงงานใจยึด
มาไทยลูกงานเหรอ
มันฉลอง60 ปีเปล่าวะได้ยินในละครเขาพูดกันไง เคยดูไหมละครหลังข่าว
บอก
หัวเฉย
ปกติดูแต่จักรวงขวัญฟ้าหน้าดำเกาะแก้วพิสดาร
โอ้ย ตื่นไม่ทัน
สุดสาครอะไรอย่างเงี้ยแล้วพวกแบบเจ็ดสีมันนี่เจ็ดแสงนี่ อุ้ย
อะไร
เล่าได้เลยนะดัดจากสิ่งมีแสงเพลงก็ร้องได้ขวานฟ้าหน้าดำเพลงก็ร้องได้
คุณดูอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่สมัยนั้นมันจะมีช่อง7ที่เป็นจักรสังวงศ์ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
กับช่อง9ที่เป็น
การ์ตูน
การ์ตูนก็จะเลือกดูว่าฉันจะดูการ์ตูนเรื่องไหนดูแค่เรื่องเดียวแล้วก็ย้อนกลับมาช่อง7เพื่อมาดูไอ้นั่นแหละ
ดูการ์ตูนยาวเลยใครเป็นบ้างเด็กสมัยนี้จะเป็นไหมวะตื่นมาดูการ์ตูนหรือว่าเดี๋ยวนี้เขาหันไปดู
เก๋วะ
YouTube กันหมดละเพราะถ้าอยู่ไม่นอกไหมมันต้องตื่นมาเพื่อที่แบบแม่ให้ซักผ้าเองนะเย็นวันศุกร์นี้ต้องแช่ถุงเท้าแช่รองเท้าไงเช้าวันเสาร์ต้องซักเองหมดเลย
ถ้าพูดถึงเรื่องนี้
ทำไมอ่ะ
ถ้าหมายถึงว่าถ้าพูดถึงเรื่องนี้นะ ก็เจอแม่ครั้งสุดท้ายคือ อนุบาล2 แม่ไปส่งก่อนไปโรงเรียนใช่ไหม
อ๋อ อ่า
เฮ้ยเนี่ยไม่อยากเรียนอยากกลับบ้านกับแม่แม่บอกว่าเรียนไปเถอะโตขึ้นจะได้มีงานทำอะไรอย่างนี้น่าจะประมาณนี้แต่ว่าทีนี้แม่บอกว่าเดี๋ยวตอนเย็นแม่มารับ
อ่า อ่า อ่า
ตอนเย็นแม่ไม่มาตอนเย็นแม่ไม่มา วันนั้นคือแม่งเป็นวันที่แบบ
แล้วใครมารับ
ไอ้เหี้ยแม่เลิกกับพ่อไอ้เหี้ยแม่เลิกกับพ่อ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่เคยเจอแม่อีกเลย
จริงเหรอ
แล้วตั้งแต่อนุบาลใช่ไหม
อืม
คือแบบพ่อก็เลี้ยงให้แบบว่าเราดูแลตัวเองอะพ่อก็เป็นคนแบบขี้เมาเนาะ
อ่าอ่า
เราก็ต้องทอดไข่ครั้งแรกคืออนุบาล2นะ
ยี่
เปิดเตาแก๊สไม่เป็นต้องใช้ไฟแช็กจุดหนังสือพิมพ์แล้วก็เปิดแก๊สเอาไว้แล้วก็หนังสือพิมพ์ไปใส่เตาแก๊ส
อุ้ยของปุ๊บพ่อแม่ก็เลิกกันแต่ดีหน่อยปุ๊บมีคุณตาคุณยาย
อ๋อ
อยู่กับคุณตาคุณยายก็
ตายายก็มีแต่ว่าคือทางด้วยความที่ตายายเขาเป็นพ่อของพ่อแม่ของแม่ฝั่งแม่พ่อไม่ให้ไปยุ่งกับฝั่งนั้นเลย
อืม อ๋อแบบกดกันเลยอืม
เออ ใช่ถ้ารู้ก็คือโดนตีแต่เราก็สามารถใช้เทคนิคนี้คือเวลาเราไปโรงเรียน
อุ้ย ทำไม
<laughs> พ่อให้ตังค์ไปโรงเรียนแล้วก็เดินไปหายายยายพ่อไม่ให้ตังค์มาโรงเรียนนะขอตังค์หน่อย
แล้วเขาไม่รู้
<laughs> ไม่รู้
อ่ะรู้แล้วแหละคลิปนี้แหละคลิปนี้รู้เลยพ่อ ลุงก๊อตแอบไป
พ่อรู้ไหมเท่าไหร่ยาย
อืม
ยายใจดีมากยายให้ทั้งตังค์แล้วก็ยายขายข้าวเหนียวไงมาก่อนให้ข้าวเหนียวมากินที่โรงเรียนด้วยก็คือเวลาไปโรงเรียนอ่ะก็จะได้ไม่ต้องซื้อข้าวที่โรงเรียน
อืม อืมอืม
แล้วป้าเป็นครูอีกได้คูปองอาหารโรงเรียนฟรีอีก
โหยเลิศว่ะ
ตังค์ที่ได้มาทั้งหมดก็
ทำอะไร
ร้านเกมร้านเกม
คุณว่าไหมอีกไม่นานฝนตกนะ
ใช่
ความมืดลงมืดลงอ่ะ
จนป่านนี้มันยังไม่สว่างทีอ่ะ
ใช่เพราะว่ามันครึ้มอย่างเงี้ยเขาบอกมรสุมมันจะเข้าในสตูมีใครอยู่ไหม
มีทีมงานนั่นแหละที่เขาเตรียมของ
น้องอูอยู่ไหม
โอ้ไปไหนไม่รู้ อะไร
กินอิ่มอิ่มอิ่มแล้วก็นอนดูละ
<laughs> เขาก็รู้สิ
เราจะรู้ได้ไงเราแอบขึ้นมาใช่ไหมพอเรากินเสร็จเราก็เอาของพักไว้นี่ก่อนเราก็แตกกันออกไปเลยเราก็นอนแล้วน้องอูใกล้ๆกลับมาเราก็กลับมาทำงาน
อ่า หน่อย
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้
อืม ถ่ายข้างหลังให้ทุกคนดูนี่นะคือบรรยากาศข้างหลังมันก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่หรอกเพราะว่าตรงเนี้ยเขายังแบบก่อสร้างอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วก็ฝั่งนู้นอ่ะพระอาทิตย์หลอกขึ้น
เออ เดี๋ยวดีนะเรากินอิ่มๆตั้งแต่เช้าอย่างนี้นะ
จริงๆไข่เป็ดอีกแล้วครับทุกคน
แต่ไข่เป็ดมันดีมากเลยนะ
มันเป็นยามาโตตูม
ตูม ทุกคนจะเห็นดูความถูกสุขอนามัยของเรานะครับ
ทำไมหรอ
เอาเสื้อเช็ดน้ำมูก มันเป็นเรื่องปกติอ่ะทุกคนมันเป็นเรื่องปกตินะในสตูนี้ก็จะประมาณนี้ เล่นอะไรกันแผลงๆ
ยิ่งเด็กปั้นนะ จะพูดถึง
มันเล่นได้ มากเล่นได้มากถ้าไม่รู้จุดอ่อนใครนะมันจะไปที่อ่ะ
มันเอาสุด มันก็มีจุดอ่อน
ทำไม
คุณจักรแล้วมัน
มันจีเหรอ
เมื่อกี้
อ้าว รอเลยนะน้องไอ้ที่เล่นพี่ไว้ทุกกิฟอ่ะพวกเป็นคนที่อุทานหยาบคายไงคำอุทานบางทีเราควบคุมไม่ได้ใช่ไหมแล้วคราวนี้มันก็ชอบมาเราอยู่ต่อหน้ากล้องก็เขากำลังพูดพูดพูดมันก็จะจีให้เราอุทานออกมา
วันนี้นะคะน่าจะมีคำหยาบเยอะ <laughs> ฝากตัดต่อด้วยนะคะคุณเล้ง
ขูดออก
กินมันก็จะหมดแล้วเนี่ยส้มตำมันจะหมดแล้วนั่งกินจะพักเนาะเดี๋ยวเราค่อยเก็บของไปอาบน้ำ
ฮะ
นอนเอ้ย
นอนไง
ทำงานทำงาน <laughs> ทำงานก่อนค่อยนอน
เอ้ยน้องอูอยู่ทำงานครับเดี๋ยวไปอาบน้ำทำงานแล้วก็นอน
โอเคไปเดี๋ยวเราจะนั่งกินกันสักพักนะคะเดี๋ยวเราจะลงไปอะไรนะลืมอาบน้ำกัน
อาบน้ำทำงานแล้วก็นอน
ฝาก อย่างเผ็ดพี่ปุ๊ด้วยความที่แบบว่าไม่สามารถหยุดได้ด้วยหรอปะด้วยความที่มันแบบอร่อยคือต้องกินไปเลย
ถ้า ยิ่งเผ็ดมันยิ่งกินถ้าหยุดกินปั๊บมันแบบยิ่งเผ็ดมาก โอ้ยเจีย
อะไรวะ
โอ้ดีเลย
อะไรอ่ะ
หายเผ็ดได้เยอะเนี่ย
อ้าวพี่ปุ๊ถือมาด้วยเหรอ
เราก็บอกแล้วอย่าพูดดังเดี๋ยวป๊อปได้ยิน
เออดิเลยว่ะ <laughs> กินไฮโดรเจลลี่นะฮะแก้เผ็ดได้ประมาณหนึ่ง่มันจะเคลือบลิ้นรู้สึกดีเลยพี่ปุ๊
ใช เฮ้ยดีเลย ดีเลย
แล้วเราก็สามารถกินได้เรื่อยๆหมูยอ
หมู โอ้ ไม่ไหวแล้วคุณมันเป็นอาหารมื้อแรกอาหารมื้อเช้าอะ
ใช่ดูดิ
เหลือแค่นี้
เหลือแค่นี้เลยจริงๆทุกคนโอเคไปทุกคนเดี๋ยวเก็บของพี่ปุ๊เราไปทำงานกันดีกว่าเนาะ
อูตื่นแล้วไงเราเลยต้องพูดแบบนี้
โอเคไปทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะสำหรับเช้านี้ก็
ราตรีสวัสดิ์จ้า
ราตรีอะไรเราต้องไปทำงานค่ะเนาะเดี๋ยวฝากไฮโยเจลลี่ด้วยนะจ๊ะซอง25 บาทถูกมากๆแล้วก็อร่อยมี3รสข้างในนะจ๊ะ
หาซื้อง่ายนะ
เดี๋ยวนี้หาซื้อกัน CJ MORE เข้าแล้วนะจ๊ะ CJ MORE อ่ะ CJ MORE นะจ๊ะ เซเว่นรออยู่แป๊บนึงสำหรับเช้านี้ขอตัวไปอาบน้ำก่อนรู้สึกว่ามีกลิ่นอะไรในปากก็ไม่รู้ <laughs> มันหมาเน่าเลย <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย